I am walking keep away to front and to right. ขอขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิป วันนี้ก็แนะนำสถานที่หน่อยหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นซอย มีสายสายสัญจรไปมานะ เมื่อก่อนจะเป็น ทาง เดินถึงกันนะ ต่อมาก็ อาจทำเป็นซอย ช่วง ที่ว่า เพื่อความสะดวกใช่ไหม อ่า เป็นซอยเล็กๆให้ขนส่งสินค้า สินค้าที่มาจาก โรงงานอุตสาหกรรมนะ พวกสังกะสีพวกเหล็กตะปู อย่างนี้ใช่ไหม จะเอามาใช้ ทำบ้าน สังกะสี จาก โรงงาน ถลุงเหล็กแร่สังกะสีใช่ไหม ยุคหนึ่งสังกะสีจะเฟื่องฟู I am Siberia. Why in front of ซอยเงียบๆเนาะ ส่วนมากก็ ประชาชนก็อยู่ เป็นขอบเขตของใครของมัน Build behind not why ก็ห่างหายไปนานแล้วแหละ เพราะว่าไปทำคลิป สั้นเนาะ คลิปสั้น คลิปยาวก็ ทดลอง อีกครั้งหนึ่ง ช่วงปีใหม่ผ่านมาก็คงจะ มีความสนุกสนานเนาะรับปีใหม่ ก็ ขอให้มีความ สุขสันต์รุ่งเรืองต่อไปเนาะ ตามธรรมเนียมไทยก็อวยพรกัน ขอให้ แฟนๆเนาะ มีความสุขตลอดปี อ่า สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อ่านะ สุขเจริญเจริญ Junction. This one traffic road to front. This one junction. And to right. For finish. Stop clip.